ไทยชนะ 3-1
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส
จาก 4-4-2 มาเลยครับโอ้โหธงล้าตายเลย ไม่รู้ล่ะ ผมว่ามาโน่ไม่เสี่ยง เพราะอะไรครับ เกมนี้ มันพลาดไม่ได้ไง พอเข้าใจผมไหมฮะ มันพลาดไม่ได้ เสมอนะมันเข้า แต่มันก็จะเป็นที่2แพ้นะมันตก เอาไม่ต้องนับละที่1ที่2เอาแค่ ไฟท์กันเนี่ยกับกัมพูชาเนี่ย ผมว่ามาโน่มีโอกาสใส่ชุดเต็มลงเพราะเหตุผลคืออะไรก็อย่างที่บอก แก้ไขไปเป็นเปาะๆ ก็เดินมาทางนี้แล้วนี่ ก็เลือกกันมาแบบนี้แล้ว เลือกกันมาแบบนี้แล้วครับ เกมที่เจอบรูไน เราใช้ชุดเต็มเอง ซึ่งมันก็ถูกแล้วครับเพราะเขาไม่กล้าใช้ชุดสำรอง เกมที่เจอฟิลิปปินส์คุณเลือกใช้ชุดเต็มเองก็เหมือนกัน เกมที่เจออินโดคุณ rotation นิดหน่อยเพื่อตามแท็กติก เกมนี้คุณจะ rotation และคุณพลาด เขาพลาดเขาไม่เสี่ยงผมว่า หนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาไม่ rotation คือ รอบรองชนะเลิศมี2เกม พอเข้าใจผมไหมครับรอบรองชนะเลิศมี2เกม และ เกมแรกต้องไปเยือน แท็กติกมันง่ายมาก พอเข้าใจผมใช่ไหมครับทีนี้เล่นง่ายแล้ว พอเข้าใจบอลเย้าเยือนใช่ไหมฮะมันเล่นง่ายแล้วสมมติเราต้องไปเยือนสิงคโปร์ก่อน รอบรองชนะเลิศสิงคโปร์เข้ารอบที่1ที่2เราเป็นที่1เราอัดเกมนี้เลยอัดกัมพูชาให้เป็นที่1ในสายอัดไว้ตายเป็นตายน้องเอาก่อนเว้ยเอาเป็นที่1ในสายก่อนรอบรองไปเจอกับสิงคโปร์ วันรอบรองนัดแรก เราไปเยือนก่อนเล่นง่าย อันเนี้ยคุณ rotation ได้เลย คุณ rotation ใครที่ล้าจริงๆพัก 2-3 คนแล้วปรับแท็กติกให้มัน เหนียวแน่น เสมอออกมาก็ได้ เสมอแบบมีสกอร์หรืออะไรก็ได้ เพราะเกมที่2จะมาเล่นในบ้านพักชุดหลักบางคนที่มันล้าสุดๆอาธีราทรพักไปเลย แล้วก็ไปเล่นเหนียวเจอสิงคโปร์ เจอมาเลเซียคุณไปเล่นเอาเสมอกลับมา และในบ้านคุณมาชนะสักลูก2ลูกมันก็กลับมาสดใหม่ได้แล้ว และรอบชิงมันก็2เกม มันก็ทำแบบนี้ได้อีกเพราะว่าเราต้องไปเยือนก่อนเกมที่2เล่นในบ้านดังนั้นมันสำคัญมากนะครับ มันสำคัญมากกับการที่เป็นที่1ในสาย สกอร์ไทยกับกัมพูชาเหรอ เอาความรู้สึกแรกเลย 3-1 ไทยชนะ 3-1 ไทยชนะ 3-1 อ่ะ ลองดู จะตรงเป๊ะแบบ 1-1 ไทยกับอินโดไหม
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89